ไม่ใช่ลูกแดงลูกแดงยิงไม่ตาย น่าจะตายก่อน
ได้อยู่
ห้านัดก็พอถ้ายิงโดนนะแต่ถ้าไม่โดนก็ ซ้ำไม่ด้วย
ตามนั้นมันกระจายอยู่ลูกแดงเจ็บอยู่
ผมไม่กล้าไปด้าน
ลูกดำ
ผมไม่กล้าไปด้านหน้า
จัดไป
ตอนนี้ผมอยู่ อยู่ตรงนี้อยู่ ไอ้ตรงประตูทางขึ้นใช่
บันไดลิงเหรอ
ผมลงไปให้ ขอนอนพักออกสเต็มหน้าแล้ว
ด้านหน้าต้องมีปืนกลอะผมไม่ได้เอามา โอเคปืนพกโง่
เห็นชื่อละ มันเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะที่เรามา
ใช่มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่
มันรีปุ๊บแล้วมันเข้ามาฟาร์มเลยเปล่า
ต้องดูด้านหน้า
เออแต่ถ้าเดินขนาดนั้นมันก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงซอมบงซอมบี้อะไรข้างใน ผมถ่ายเลยนะถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า
เปิดไหมเปิดซะด้วย
เปิดมา กลับไปแล้วปะเนี่ยทำไมถึงเปิดคาไว้ มั่นใจตัวเองจัดเลยนะ
เฮ้ยผมมาฟาร์มผมก็ปิดตลอด
ห้องยาเปิด
เวลาเซิร์ฟรีก็อันนั้นนะ
ฟาร์มหมดแล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงแล้วไง
เออครึ่งชั่วโมงแล้วน่าจะไปแล้วเนี่ยน่าจะน่าจะฟาร์มตั้งแต่เซิร์ฟเรียเนี่ย เปิดหมดเลยเนี่ย
ไวเกิน
ก็แป๊บเดียวฟาร์ม
ห้องห้องเปิดล็อกอยู่ป่ะ
แต่ยังมีของอยู่นะ ยังฟาร์มไม่หมด
อัน อันนี้ not found
เอาอาหารไปไหมอาหารเอาไป
โอ้โห นี่ก็ not found ด้วย
ห้องนี้
ผมเปิดนะ
เฮ้ย ใจหมด
วิ่งถ่ายละ
ไปพาไปดูห้องปืนหน่อยอยู่ห้องปืนหรอ ไม่น่าอยู่อะผมว่าเพราะว่า
เอ้ยอันนี้ก็ยังล็อกอยู่
น่าจะฟาร์มแป๊บเดียวแล้วออกไปเปล่า
แต่ แต่โดนฟาร์ม
ไม่ฟาร์มทำไมไม่ฟาร์มให้หมดหมดไป
เออ
ไว้ผู้เล่นใหม่
ได้ยิน
หรือว่าห้องปืนเปล่าวะ
ได้ยิน มันได้ยินเสียงรถหรือเปล่า
หรือว่าเสียงรถปุ๊บแล้วมันดิดออกเลย
อืมไม่ดิดออกออกออกเกมอะ
พวกผมขับชิดอยู่นะขับชิดบังเกอร์อยู่นะเส้นเหลืองอะ
อยู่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 จริงจริง
ใครยิง
อยู่ไหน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 
จริงจริง อยู่แถวห้องปืนอยู่แถวห้องปืน
ไป
อ่า
ห้องปืนอยู่ไหน
นี่นี่ทางหน้าผมทางหน้าผม อ่า
ไหนเล่า
มันจะเปิดประตูนั้นไว้
ซ้ายหรือขวา
ไหนวะ น่าจะอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย เดี๋ยวผม reload กัน เคลียร์ชัดเจนก็ว่า
ห้องไหนวะ ข้างบนใช่ไหม
อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แป๊บนึงนะขอปิดประตูก่อน
จะจะเข้าพร้อมผมไหมจะเข้าพร้อมผมไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็น
อยู่อยู่ซ้ายอ่ะ
ไหนแล้วคุณกับผมอยู่คนละทางเลยเนี่ย
เอ้าเข้าเอ้าเข้าทางเดียวผมเลย
ทางนี้ใช่ไหม
ด้านหน้าเนี่ยไม่เนี่ยเนี่ยด้านหน้าผมด้านหน้าผมมันมันจะอยู่ห้องปืน
ห้องไหน ตาพาผมไปนะห้องนี้ใช่ไหม
ใช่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 เนี่ยเนี่ย เปิดเปิดไปเลยก็ได้ครับคือ
นี่ อยู่อยู่ข้างนอกนะอยู่อยู่ข้างหลังผมไป
คือมันเข้าได้สามทางคือมันเข้าได้สามทาง อยู่ข้างในแหละ
ประตูข้างหน้าผมเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ลอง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 เช็ค เฮียกูก็ว่าทำไมมันใหม่ๆอยู่
ไหนมันอยู่ไหน ไม่มีห้องปืนไม่มี
ห้องปืนไม่มีงั้นก็ทางทางยาวทางยาวแล้วทางขวา เช็คทางขวาผมหน่อยทางยาวแล้วทางขวา ทางยาวแล้วขวาขวานู่นขวานู่น ไหนหรอวะ
ไม่มี
เฮ้ย ดิดเหรอ
เฮ้ย
ไม่น่าดิน่าจะเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนที่ น่าจะย้ายจุด
ถึงขั้นดิสนีย์เลยเหรอ
เอ้ย ประตูปิดอยู่นะ เอาดี
ไล่เปิดหาเดี๋ยวก็ต้องเจอเดี๋ยวก็เจอมึงอยู่ไหน ถือปืนวิ่งไล่หามึงแล้ว อีเวนต์อยู่ไหนวะ
ไอ้เชี่ยมันหายอย่างไวอะหายอย่างไวอะ
แอบ ไม่ไหวจังวะ
เกิน เออตะกี้ผมเห็นตัวอยู่
ปีนขึ้นข้างบน
ถ้าถ้าดิสตัวมันกี่วิหายอะ
ไหน นั่น
สิบครับหกสิบ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันก็ต้องเห็นดิ
มันไปไหนแล้วมันลงมันหนีไปแล้วเนี่ย
ไม่นะมันผมเห็นมันวิ่งเข้าห้องนี้อะแล้วไปไหนไม่รู้อะอย่างไวเลย อะไรวะ
ไหวจังวะ
เออ
โค้งมาดีๆนะระวังนะ
แล้วได้ยิง ได้